สวัสดีครับ ไหนขอ ยกมือสำหรับพี่น้องที่เป็น พี่น้องที่อยู่หมู่บ้านลุมพินีหน่อย เยอะมากเลยนะครับ ฟังลุงกำนันพูดวันนี้แล้ว แม้จะมีความรู้สึกว่าการย้ายไปที่นั่นเพื่อ เตรียมฉลองชัยชนะก็ตาม แต่คงอดอาลัยอาวรณ์สวนลุมพินีไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ทีนี้ เราจะเหลือเวลาในการเตรียมการโยกย้ายเวที ก็คือตั้งแต่คืนนี้วันพรุ่งนี้หนึ่งวัน และคืนวันพรุ่งนี้ จะเป็นการปราศัยนัดอำลาลุมพินีครับพี่น้อง ส่วนวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่เราจะโยกย้ายเวทีนั้น ผู้ใหญ่ ไปดูฤกษ์ไว้แล้ว ฤกษ์ที่จะย้าย ในวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นฤกษ์ชัยชนะเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ดูไว้แล้วเรียบร้อย อย่างที่ลุงกำนันพูด บอกว่าเราจะย้ายช่วงบ่าย แล้วผมจะประกาศในวันพรุ่งนี้ ว่าฤกษ์ย้ายช่วงบ่ายนั้นกี่โมง ทีนี้ เมื่อจะมีการย้ายกัน เราก็จะต้องมีการตระเตรียมการในการเก็บข้าวของ ผมขอประกาศ ให้วันพรุ่งนี้ เป็นวัน Big Cleaning Day สวนลุมพินีครับพี่น้องครับ วิธีปฏิบัติในวันพรุ่งนี้ ก็คือแต่ละหมู่บ้าน ที่เรามีการแบ่งแยกกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสีลมหมู่บ้านอนุสาวรีย์ชัยลาดพร้าวลาดประสงค์อโศกปทุมวัน หรือจะหมู่บ้านเกาะลอยหรือหมู่บ้านอื่นๆก็ตามที ในคืนนี้ ขอให้คนที่อยู่ในหมู่บ้าน ได้มีการประชุมพูดคุยกันว่า ในการโยกย้ายนั้น บรรดาเต็นท์ข้าวของทั้งหลาย จะมีการถอนจัดเก็บและส่งไปด้วยรถคันไหนอย่างไร อะไรที่จะแบกไปบ้าง แล้วในวันพรุ่งนี้ ก็สำรวจครับว่าในหมู่บ้านนั้น มีข้าวของไม่ใช้แล้ว ที่เป็นกองขยะ ที่เป็นขยะจะจัดทิ้ง มีอะไรบ้าง ในวันพรุ่งนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป พี่น้องแต่ละหมู่บ้านก็เอาของที่เป็นขยะเหล่านั้น มากองเอาไว้ในหนึ่งจุดของหมู่บ้านนั้น ไม่ว่าจะเป็นของที่ซุกเอาไว้ จะอยู่ในพุ่มไม้ใต้ต้นไม้แขวนไว้บนต้นไม้ เราจะเก็บทุกอย่างให้เกลี้ยงและเมื่อย้ายไปแล้วที่นี่จะสะอาดเอี่ยมสมบูรณ์เป็นสวนสาธารณะทันทีครับพี่น้องครับ ส่วนบริเวณอื่นๆใกล้หมู่บ้านไหน ให้คนในหมู่บ้านนั้น ดูพื้นที่ส่วนขยายจากหมู่บ้าน ในคืนนี้ ผมจะประชุมกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ว่าในวันพรุ่งนี้ให้เขาจัดรถขนขยะเข้ามา ในส่วนพ่อค้าแม่ค้า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่าน จัดเก็บกวาดบริเวณร้านขายของให้สะอาดเอี่ยมเรียบร้อย ขายวันพรุ่งนี้ได้อีกหนึ่งวัน ส่วนวันจันทร์ที่จะโยกย้ายให้เริ่มเก็บข้าวของตั้งแต่เช้า ส่วนที่ขายของ ที่ใหม่ ในคืนนี้ ฝ่ายดำเนินการจะมีการจัดผังบริเวณ ดังนั้น ยังไม่ต้องไปพ่นสีจองที่ก่อน จนกว่าเจ้าหน้าที่จะกั้นบริเวณให้ว่าที่ตรงนี้ขายของได้แล้วจึงไปจองที่กันนะครับพี่น้อง ในส่วนเต็นท์บริการ เต็นท์แพทย์เต็นท์พยาบาล ตั้งแต่ผมปราศัยเสร็จ คุณหมอท่านใดพยาบาลท่านใดที่อยู่ในแต่ละเต็นท์ว่างมาเจอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะได้ประกาศวางแผนให้ ว่าใครจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไร ส่วนครัวทุกครัวในลุมพินี ในวันพรุ่งนี้ คุณชัยวุฒิจะนัดมาพบกัน เพื่อที่จะจัดเตรียมผังจะลงครัว ในพื้นที่ใหม่ที่เราจะไปที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล ในส่วนของ พี่น้องกาดอาสารักษาความปลอดภัย ท่านใดมีเวลาในวันพรุ่งนี้ ช่วงเก้าโมงเช้า ให้มารวมกันอยู่บริเวณหน้าเวทีเพื่อช่วยกันเก็บกวาดตั้งแต่บริเวณนั่งแคร่แลกำนันบริเวณด้านข้างตรงนี้บริเวณด้านนอกบริเวณด้านหลังเวที เพราะผมอยากให้วันที่เราย้ายนั้น จะไม่มีใครมาถ่ายรูปแล้วบอกว่าที่นี่สกปรกเพราะเป็นสวนลุมพินีไม่ใช่ถนนอักษะครับพี่น้องเราไม่ทำอย่างนั้น ตั้งแต่คืนนี้ ใครก็ตามที่ไปฝากของไว้ตรงไหนเคลียร์ซ้ายเรียบร้อย ส่วนใครที่มาแล้วปิ๊งใครเอาไว้ มีกิ๊กมีอะไรเกินกว่าหนึ่งเคลียร์กันเองผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว เมื่อไปถึงเวทีที่หน้าทำเนียบ จะไม่มีการแบ่งเป็นหมู่บ้าน เพราะสภาพพื้นที่จะแตกต่างกับที่นี่ ที่นี่มีสามร้อยหกสิบไร่ แต่ที่โน่นจะมีถนนหนึ่งเส้นวิ่งไป วันพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่จะขึ้นเวทีเอาแผนผังมากางให้ดูว่าเวทีตั้งตรงไหนเต็นท์อยู่ตรงไหนจะนอนกันอย่างไรครัวอยู่ตรงไหนอย่างไร ทีนี้ใครที่คิด ว่ากลัวไปและจะไม่มีที่นอน กะจะย้ายไปตั้งแต่คืนนี้ใจเย็นๆนะโยมยังไม่ต้องไป ใครที่คิดว่ากูไปพรุ่งนี้ดีกว่าวะ กลัวย้ายไปพร้อมเพื่อนและไม่มีที่นอนก็เย็นไว้โยมไม่ต้องห่วงเราจะใส่โดมขนาดนี้เต็มพื้นที่ราชดำเนินนอนได้เป็นแสนคนแน่นอนพี่น้องครับ พื้นที่ที่จะชุมนุม พื้นที่ที่จะนอนตั้งเวทีวันพรุ่งนี้จะชี้แจงแผนผังให้เป็นการครบถ้วน แต่ที่ต้องระดมพี่น้องจิตอาสา ที่อยู่ทางบ้าน หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่หรือมาชุมนุมก็แล้วแต่เป็นกรณีพิเศษ ก็คือในวันพรุ่งนี้ ในหมู่บ้านจัดเก็บกันไปการอาสาดูแลตรงนี้กันไปพี่น้องจิตอาสาที่มีเวลาจะเชิญที่บริเวณ หน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์ เพื่อช่วยกันทำความสะอาดเบื้องต้นตรงนั้นก่อน เมื่อวันพรุ่งนี้จบลงทั้งวัน การปราศัยกลางคืนเริ่มต้นขึ้น ตกประมาณเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ เราจะเริ่มมีการขนย้ายข้าวของบางส่วนไปที่ฝั่งที่ชุมนุมทำเนียบรัฐบาล แต่พี่น้องไม่ต้องตื่นเต้น เพราะวันจันทร์ที่เราจะย้าย เรามีเวลาอีกครึ่งวัน ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว จึงจะ เดิน ไปที่เวทีใหม่ โดยลุงกำนันจะเป็นคนเดินนำมวลมหาประชาชนเดินไปเวทีใหม่เอง ขอบอกนิดเดียว ว่าตอนที่เดินไปกับลุงกำนันเนี่ย ผมสังเกตดูมาหลายวันแล้ว พี่น้องด้วยความที่เดินกันเยอะ ก็กลัวว่าลุงกำนันเดินช้า เพราะลุงกำนันต้องแวะถ่ายรูปแวะรับตังค์ว่าแล้วพี่น้องก็เกาะกลุ่มกันไปแล้วกูก็เดินไปก่อน หันไปดูอีกทีเหลือแต่ลุงกำนันกับกาดแล้วข้างหลังมวลชนหายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันที่เราจะเดินไปที่ใหม่เดินเกาะเป็นกลุ่ม ให้มีภาพสวยงามถ่ายรูปออกไปถ่ายภาพถ่ายทีวีสวยงาม ผมก็ จะเตรียมการแบบนี้ ส่วนข้าวของ ที่อยู่ในคลังเก็บของของเรา ตั้งแต่วันนี้คืนนี้วันพรุ่งนี้ให้จัดเตรียมเคลียร์สต็อกให้เรียบร้อย ฝ่ายดำเนินการจะได้มีการจัดบรรทุกข้าวของต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย ในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง นั่นคือพระพุทธมหาประชานฤมิตพิชิตมาร เรายกประดิษฐานเรียบร้อย ตอนนี้กางเต็นท์ไว้แล้วเพราะช่างกำลังทำมณฑปข้างบนครอบองค์พระ ผมคิดว่าใช้เวลาอีกสักสิบวัน ถ้าเมื่อเราชนะตรงโน้นเรียบร้อย ฉลองกันเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่คิดว่าสักวันหนึ่งจะนัดมาฉลองมณฑปพระกันมาไหมครับพี่น้อง ใครมายกมือหน่อย เอาละ การทุกอย่างก็ตระเตรียมไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการย้ายไปครั้งนี้ เป็นการย้ายที่มีความหมายอย่างยิ่ง เวทีบริเวณที่จะตั้ง จะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับที่ลุงกำนันกับผมพูดกันวันนี้ จ่อถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทันทีที่ประกาศชื่อ นายกคนใหม่ที่เป็นของประชาชน เราจะเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเต็มรูปแบบจัดงานฉลองกันหนึ่งคืนเต็มๆจุดพลุเรียบร้อยรุ่งขึ้นเก็บของกลับบ้านพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณที่สำคัญ ในโอกาสนี้ ก็ต้องถือโอกาสนี้พูดกันเสียก่อน ว่าการโยกย้ายนี้ผมอยากให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดังนั้นที่นัดหมายในวันพรุ่งนี้ทำความสะอาดครั้งใหญ่นั้นขอความกรุณา ทุกๆคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ เห็น ขยะ ขวดน้ำเปล่านั่นนี่โน่นทิ้งไว้ในสุมทุมพุ่มไม้ตรงไหนดึงออกมาได้ดึงออกมาดึงออกมาจัดการเก็บใส่ถุงกองเอาไว้เรียบร้อยแต่ขอร้องอย่าเผานะครับ กองขยะและอย่าเผากันเอง เดี๋ยวเผาไปเผามาติดทั้งสวนลุมพินีคราวนี้ยุ่งเลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเก็บกองไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะประสานงานกับฝ่ายกทมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เขามาดำเนินการ ชัดเจนเรียบร้อยนะครับใครมีข้อสงสัยยกมือถามได้ ไม่มีใครยกมือแปลว่าเข้าใจแล้วนะครับ เราคงคิดถึงสวนลุมพินีเนาะ คิดถึงเป้า เออคิดถึงสวนลุมพินีวันหลังชนะแล้วอ่ะผ่านสวนลุมพินีก็มาไหว้พระที่เราสร้างกันเอาไว้เป็นที่ลำลึกได้ แต่คิดถึงสวนลุมพินีเพียงใดคิดถึงการฉลองชัยชนะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมากกว่าใช่ไหมครับพี่น้อง โอเคครับถ้าอย่างนั้นผมก็ชี้แจงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ